ไม่เหลือคลอ ไม่เหม็น
ดบมันทำไมล่ะ
มันชื่อใจนะ
ตูดเหม็นขี้ที่เป็นข้าวเลยเช็คโลกดีกว่าไอ้สัส
นั่น
เดี๋ยวให้มึงดูแล้วกัน นี่
โอ้ยเจ็บไม่ไหวแล้วอีกูจะฉีก
กลับมา โบ
กลับมา
ไม่
ถ้ากูเผลอดึงแผ่นมามึงกดเหรอ
ไม่กด
โก
เนี่ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ย นี่บังให้เพื่อน
<laughs>
บังให้เพื่อนมันก็มานี่เลยเหี้ย ลอยไปปัดลอยไป เอ้าเหี้ยกูใส่ไปด้วยทำไมวะเนี่ย
What the fuck
<laughs> งงวะเหี้ย
ตูดเหม็นขี้เหม็นข้าว
<laughs>
เอามาน้ำเงิน เอามาเลยมาเอามาเอามามา
ใจเย็นไม่มี ติกูดาวกูดาวกูดาว
โอ
อุ้ย้ อย่ากดดันกันดิ
ย จบแล้ว
ให้กูออกนะรองเท้าเร่ง skill อะ
ไม่เอาไม่เอา
เนี่ย
ตูดดูจิมส์
<laughs> โดนตรงนี้ได้ไงวะ
นั่นน่ะสิ เอามาเอามามามาตัวไหนก็ได้
ไม่มีมานาดึงเหี้ย้
โอ สมารอดึง
ตัวไหนก็ได้อะ
เออ
ไม่มีมานาต่อย
มีอะไรบ้างฮะ
มานาอย่างน้อย125กูถึงจะดึงแล้วก็ต่อยได้
มานาอย่างน้อย125
นี่ของจอง ก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่าไอ้นี่ไง
อันไหน
ไม่มีไม่มี
มี
ไม่ม
เรื่องไดโนเสาร์
ี
ตั้งนิดนึงก็ไม่มี
จอมซนอะไรนะ
ไดโนเสาร์ชอบต้นพ่อไงเหี้ยไม่มีสัตว์
ไม่มีได้ไงมีอยู่อันนั้นบอก
ไอ้เหี้ยน้ำเงินไม่คว้าโอกาสแล้วโอกาสกูสั่งมา
มี
เออกล้องจับมันเนี่ย
เหี้ยมันไม่มีเรื่องเล่าจริงๆอะ
จริงกูถ้าเกิดกูเป็นทีมไฟกูส่องให้มึงคนเดียวเลย
บอก เออ ให้ airtime วะเนี่ย
เฮ้ยก็มัน ไม่มีเรื่องเล่าจริงๆอ่ะ
มันต้องมีมันต้องมีแล้วเรื่องเน่
นี่ไม่ค่อยมีอ่ะนี่น่ารักอ่ะ
เรื่องเน่ซื้อรถ
อ๋ออยากซื้อซูซูกิสวิฟเพราะว่า <laughs> อยากถ่ายคลิปแล้วก็บอกว่าสวัสดีค่ะวันนี้เราซื้อรถใหม่นะคะก็คือรถซูซูกิสวิฟวับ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 แค่นั้นเลยเหตุผลที่อยากซื้อรถคันนี้
เออดีดี
ดีเหี้ย
<laughs> ถ้าเน่ถูกหวยจะแบ่งเงิน
<laughs> ถ้าเน่ถูกหวยให้กู10,000ให้ปืน20,000
เอ้า
ไอ้เหี้ย
เหตุผลคือ
หวย เหตุผลว่าเพราะไอ้ปืนน่ารักไอ้
แค่เนี้ยนะ
ใช่ตาให้
15,000
15,000ไอ้แม็กให้15,000เพราะว่าไอ้แม็กนิสัยดี <laughs> ใช่เหรอวะไอ้เหี้ย
หัวให้มือเดียว เวลหกแล้วนี่
ช่วงนี้น้องซีทำอะไร
นอนอย่างเดียว
กิน กินเปียกปะ
นะเมื่อกี้กินอะไรนะไอ้บุตร
กินเปียกกินเปียก
อ๋อ
<laughs> จะติดขัดทำเหี้ยเหรอ อีเปีย
ไม่ให้เปียก
มึงลองคอเทปไอ้น้องซีดิไอ้น้องมัน
ทำยังไงวะไอ้เหี้ยมันก็ไม่ทำเหี้ยอะไรวันๆเอาแต่นอนแล้วก็ร้องอะ
แค่นั้นนะแมวมึงอะ
มึงให้มันทำอะไรมันเป็นแมวไอ้เหี้ย ให้มันฟิตเนสอ่ะ
เอาไม่ใช่น้อง น้องซีเป็นคนไอ้เหี้ย
เล่น
อ๋อ
ถอยว่ะ
เฮ้ย
คุย
ไอเตี้ยซุกซน
แฟดวะ มันแฟดมันแฟด
คุยไอ้เหี้ยป้อมยิงไอ้สัส
แล้วก็แฟด
บูตตานี้ไม่เท่เลยนะ
ป้อมยิงอ่ะเฮียสองรอบแล้ว
มึงจะไปเทรดไปสู้ทำเหี้ยอะไรตรงนั้น
เฮ้ยเฮียไม่โดน
เมื่อกี้กะนี่อย่างเดียวเลยเมื่อกี้กะแบบยกข้ามแต่
กะหรี่ปับ
เอ้าไอ้เหี้ยดอสามสกิลยังโหดอะมึงดูเลยฮับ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 เฮียแม็กไม่พลาดนี้มาเลย
ว้านี่
ไอ้สัตว์เลย โอ้ยเย้ย
กล้องจับแล้วเหินไม่พักกันนะเว้ยตอนเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้คาซันเต้มันชาร์จ W ได้สั้นจังวะ แล้วกูคิดไปเอง
คิดไม่เองไอ้เหี้ย
มันซาร์ดอะถุยสัตว์
สาดสาด
มันสิศาสตร์เลยบ่
แรกออกอะไรดีวะโซลาริ
สารลิปิใหญ่
แปดแปดซะ
จัดไป
จัดไป
กูลองไปลองไป
ได้เลยจัดไป
เรารู้แล้ว
เฮ้ยกูมา
เฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงเงินเงิน ถุย
เฮ้ยไอ้นนท์มึง <laughs> เอามาสุดเดี๋ยว
ไล่ไล่ไม่มาตาม
อุ้ยไอ้แม่งไม่ปานี้เลยเหรอ
มีรถ
เริ่มเพียนอยู่เฮ้ย
เฮ้ยตาย
ลงไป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 
แต่ชับชับ
อุ๊ย
จับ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 
ได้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  บาง
แผ่นน่าจะไปนะ
มานะ
ต่อเลยก็ได้กลับไปกลับไปกลับไป
แผ่น
โอเคโอเคโอเค เนาะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โมเมนต์ไรเดอร์
เอ้ย
เฮ้ย
ตามมา
มันไม่ตายว่ะนนท์ฆ่ามันหรือว่าจะตายคู่นะมึงกับกูอะ
เย้
ไม่ไหว
What the fuck
ตีหนุ่ยสัมปรี
เงิน
โอ้เซจูมา
ไปจูจูใหญ่ไงบอกแล้ว
กูมีวิ่งเร็วกูวิ่งเร็ว กูนึกว่ามันไปแล้วมันสักพักแล้วเด็ ที่นี่เคียอะไรเนี่ย
อะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ยคิดไม่ถึง
ไม่โดนได้ไง
อะไรอ่ะฟาก เซจูอยู่กลาง
เซจูอยู่กลางนี่
นี่ของจอง แลบเปิดชื่อดัง
เซจูจูใหญ่ยังคล้องจองไว้เหี้ย
อ๋อ
โอ้ยยกไปทาง
นั่นอุด
<laughs> นั่นบูทเฮ้ยบูท
โอ้ยเย้ยแม่ง
กูว่าไอ้เฮียนี่แหละบอมบอมแแบบ
เล่นไม่เห็นดุเลยว่าแผ่นเนี่ย
นั่นเด็
เล่น
<laughs> ไม่ใช่ ขาย50 บาท
เป้านิ่งเป้านิ่งเป้านิ่งเฮ้ย
ไม่มีดึงอะ
ไปด้วย เออ
กันดู เฮ้ยกูลักพาตัวเด็กได้คนนึง
รู้ว่าใครที่ผ่าน ไม่มีติดอ่ะ
กูมีดึงนะ เฮ้ยจะถอยไม่ได้
โป้งโอเคพอละ
โฟเซนฮาร์หรือชิ้นอื่นดีวะ
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่งไอ้สัส
ถ้าขาดมานาก็
คิว
โฆษณาได้
ชิวโบชิวโบ
อะไรวะ <laughs> ที่อะไรวะ
โฆษณาแล้วกัน
ไอ้เหี้ยแม่งมันไม่ยกเป็ดย่างให้กูอะ
เป็ดยางยางไม่ใส่
เป็นน้ำเยอะ
เป็ดน้ำเยอะคือขี้อะไรวะ
เปรน้ำไง
ฮะ
ใช่งั้นไปเดินเลยก็ได้นะ
จนภัยอ่ะ
ออกผจญภัย
ออกผจญภัยแล้วจะรออะไรกันเล่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นมันเสียงโคตรเหมือนเลยวะ
ต่อไป
เอฟซี
ข้าปั่น เสือหมอบ
เสือหมอเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็เหมือน
อันนี้เหมือนสุดเลย
โบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบก
ไอ้เหี้ยน้ำเงินมึงควรนี่นะเว้ยควรเลิกไปเป็น
อะไรวะ
ควรลิง
กราฟิกแล้วไปนั่งพากย์เสียงเลย
โหยเฮีย อยู่ได้ไม่นานหรอกวงการได้เฮียบุหรี่ก็ดูด
ดึงมา
เฮ้ยเอ้ยมันเที่ยเลย
โอ้ยเหี้ยในวุฒไอ้เหี้ยมันทุบกูไอ้สัส
ดูมันทุบกูดิ
เฮ้ยวิ่งเร็วจังไอ้ลำเต้ย
เออ ไอ้เต้ยโสด
เหี้ยทุบกูครึ่งหลอดพ่อมึงอะ
นั่นเด็ก
โอ้โห
นี่ไง คานไปสักที
โอ้ยเฮียแพนไม่ตายดิ double kill
ทริปเปิลดิ
แอนิมี่ด้วย
ใช่หมายถึงแม็ก
อีกนิดนึง
กงเฮ้ย เฮ้ย
กงกงจ
เฮ้ยี เฮ้ย W W W ยิง
อีกเม็ดนึง
ทำไมกูไม่รอ W แต่แรกวะ
ไอ้แม็กปีศาจกูที่กูสร้างมามันสมบูรณ์แบบปะ
ไอ้เหี้ยทุบกูครึ่งหลอดเมื่อกี้
โคตรใหญ่อะ
โอ้ยอะไร
ไอ้ใต้บนเปล่าเดี๋ยวกูไปกันเดี๋ยวกูไปเล่นล่าง
เฮียนี่มีส่วนร่วมอะไรกับเขาบ้างเนี่ย
เล่นเปล่า
สมชาเนาะดาวี
โอ้โห
100 แอดซิดก็ไม่มีตายก็ไม่มี
กูว่าไม่เอาอะ
กูกันป้อมตลอดชีวิตมึงไปจัดการเลย
ดูเฮี้ยนี่ดิมันสนเฮี้ยอะไรที่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยไอ้นนท์โคตรโหด ดูเฮี้ยนี่ละลาจัด
What the fuck วะ
ไอ้เฮี้ย
มันเป็นจินประเภทไหนวะ
นั่นแหละดิ เอ๊ะ <laughs>
โอเค ไม่ตีกูหน่อยเหรอเพื่อน
ยืนดูยืนดู เอ๊บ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 
ครับพี่ อืม
อือ
ไอ้บู
<laughs>
ไอ้เหี้ยตอนนี้อย่างดีตอนนี้ทำบอส
เออ มาละกูมาแล้วกูมีทุกอย่างแม็ก สิ่งที่กูไม่มีตอนนี้คือฝีมือเว้ย
ไอ้บูธไอ้สัส อุ๊ย
เราดักฆ่าแม่งน้ำเงิน
ได้คนอย่างมึงเนี่ยมันต้องเดินมาตรงนี้อยู่แล้ว ไม่มาวะ <laughs> ได้ไงวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่จริง อ้าวเหี้ยมันโยนมันเนี่ย นี่มันโดนไฟศาสตราจารย์
สตาร์จ้า
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย เงินปกป้องกูถ้ากูอย่าให้กูตายแม้แต่ตัวเดียวเด็ดขาด
<laughs> เขาพูดนี้
ยก
เฮ้ย
อ้าว
แย่ละ หมีต่อยหมีต่อย
เหี้ย
<laughs> แฟนนี้หมี
ไปดูนี้
เฮียจิน 120
สุนัขอนิเมะหนึ่ง
<laughs>
ไม่ทำเฮียอะไรเลยเหรอวะ
อาสุนะอนิเมะหนึ่ง
ชื่อมัน
กูต้องหาคิริโตะมาให้มึงด้วยปะ ในเฮียนี่เขาทำอะไรนักวะ
อยู่นี่วะไม่อยู่ได้ไงวะ
นี่ไงมันคือ
เฮ้ยเฮียตกใจหมดเลยนะตัวจ้าหมดเลย
โอ้ยเฮียง
ฉันไม่เอาอีหนุนนะตาโม
อื้อหือโหดมาก
กองไปครับ อุ้ยโดนด้วย
โดนได้ไงวะ
นั่นเดี๋ยวดิ
เฮ้ย โอ้โอ
โอ้โห
กดไม่ทันเลย
เฮ้ยมาไงเนี่ยอุ้ยเฮีย โดน
ด่าแม่มันทำไม
เอ้าลูกนิสัยไม่ดีไอ้เฮีย
โอ้ยเฮ้ยตัวตั้งแล้ว
ถ้าแม่มันนิสัยดีลูกมันจะเป็นงี้
เออมันก็รู้นี่
เฮ้ยกูว่ากูกลับไปช่วยบูธดีกว่าวะเฮ้ยน้ำเงินปกป้องกูอย่าให้กูตายแม้แต่ตัวเดียว
เฮียนานจังวะ
ช่วยอะไรช่วยอะไรไม่ต้องหรอก
นี่มาแล้ววะ
ให้กูไปเหอะ
อุ้ย เฮียดีนะกูกดโซลีทัน
ให้กูแทงกูล่ะ
เออเดี๋ยว แฟนทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกันอยากแทง
เอ้ยเอ้ยโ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 อ้ย เฮ้ยจิน
1 2 2มีส่วนร่วมเฮียอะไรบ้างวะ
มันมา เฮ้ยไอตัวนั้นมาแล้วพวกจะแย่กันนะ มาแล้ว
โอ้ยโอ้ยช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
ช่วยแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยยิงนัดเดียวแล้วก็ปล่อย
โอ้ shit โอ้ shit
ยิงอยู่ยิงอยู่ โอเค
เออ
ถึกมากกูถึกมากเฮ้ย
โอ้ยเปลี่ยนไป
เออตอนนี้เปลี่ยนไปนิดนึง
เมกานาซัตเฮียทีมในฝัน
โอ้ย เชี่ยแรงยังวะ
แรงขนาดไหนกันเชียววะ อือตายเลย
อือ
ตายตาย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ย
เว้ยแปลกว่ะเว้ยแปลกว่ะ
ไอ้บุ๊ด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 
บูจบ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 
เฮ้ย
ก็ไม่น่าจบอ่ะ
นั่นดิ
ถ้าตอนนี้วิ่งไปตีป้อมเลยจะได้ปะวะ
เอาชัวร์ดีกว่า ขอบคุณมาก เย่ละ
เงิน
ชิบหายของจริง
โอ้กูโดนโกงง่ายเหี้ย
โดนโกง
ไอ้บูจะตาย
ชิบหายอันนี้ชิบหายอันนี้ชิบหาย
น่าจะตายวะ โอ้โห
ชิบหายของจริงเนี่ย
อืม รถถังคันนั้นมันจำเป็นใช่ไหม อ้าว
สวย นาซัดนาซัดนาซัดหลัง โอ้ยเหี้ย ยาวมันมาหากู
ยังไม่ไตกูตาซ้าย
สวยสวยสวยโอเคโอเคโอเค
ดึงมันมาแล้วมันจัดการมัน
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
โอ้มีหินนี่
ตีป้อม
เออตีป้อมปะตีป้อมต้อมปี
ดูยี่จินดิน่ารักจังวะไอ้เหี้ย
เหรอ
ระวังเวก้านะ
กูเห็นมันเปิดตีสองรอบเองไอ้เหี้ย ยี่จินอะ โคตรจะแรงเลยครับพี่ไอ้สัส เหี้ยดำ
ไอ้
เวท
ดับ
บูธอะนะ
1,200เยอะ
หันไปสวนว่าบูธ
<laughs> แมวแมวแมว
เรียกร้องว่ะ
เอ้ยมาดิมาดิมาดิ
เฮ้ย เอลเดอร์หมดแล้วเอลเดอร์หมดแล้ว
เดี๋ยว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
นี่ไม่ได้ตามไม่ได้
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหเหี้ยอะไรอะ ว่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนาซาร์ไม่ใช่แล้วบอสแบบว่าไอ้เหี้ยนี่แหละ397 stat
เอ้ยไอ้แม็กไอ้แม็กไอ้แม็กแม็กขายมาก่อนแม็ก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 
พอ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 
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ้โหเชี่ยแม็กอยู่นานจังวะเหี้ย
ตัดมัน ตัดให้มันให้ขาดฉับฉับฉับ
สวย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 
ตัดมันให้ขาดดิฉับฉับฉับเฮีย เอ้ยแม็ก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 
โอ้ยเชี่ยงโดนอยู่เหรอวะ
เม็ดเดียวไอ้เฮียเคี้ยวโปเต้เลยแกงชิบหาย
กับเกียวเคี้ยวโปรตีน
อื้อหือกี่ stack แล้วเนี่ยเฮียแปดละ
ฮะ
เอามันละซูนเอลเดอร์รอเลยมึงปักบัวรอเลย
ได้ละ
เออ
เออซูนเอลเดอร์รอเดี๋ยวตามไป
เฮ้ยน้ำเงิน
เทือนวงแตกวะแหละ
เอาแม่งดิ เฮีย กูยืนตีเฉยๆเลยสัตว์เพื่อนกูยก
เดี๋ยวลอง
อุ้ยเฮ้ยแม็ก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูปิดตูด
ได้ตอบได้ตอบได้
กูมีเลือดนะ
กูติด
ชิบหายแล้ว
เวก้า สวย สวยจบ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 
เออ เออโอ้โห ไอ้เหี้ย
ไม่เอาไอ้เหี้ยเลยอะ
ทำไอ้เหี้ยอะไรจริงจังนั่นเลย
ของจริงเลยวะ
ไอ้เหี้ย Farming Simulator ไอ้สัส
โคตรโดนด้วย
โดนได้ไงวะ
เปิดตีไหม
เอาโดนอีก ไม่รู้กูจบไม่รู้
ไอ้เหี้ย
อยากเห็นไอ้เมจินวะ
อะไรวะเนี่ย
ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยสัตว์
เอ้ยให้ใครดีเนาะ
จิ้วจิ้วโอ้ยนาซัตมันมาแล้ว
ผมดึงมันให้พวกคุณ ผมเก่งมาก
พ่อมึงอ่ะ
15,000เลย
เหี้ย
โอ้โหเอบวก
เกมเกือบ 40 นาที